ส่วนกรณีที่ปปช.รับเรื่อง ที่สวไปร้องให้สอบสวนเอาผิดอธิบดี DSI แล้วก็รัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะวันนี้ทางปปช.ได้มีการออกเอกสารข่าวชี้แจงนะฮะปปช.ยืนยันเรื่องสวร้องเรียน DSI คณะกรรมการปปช.ยังไม่มีมติรับไว้ดำเนินการไต่สวน
อ้าว
คือรับเรื่องไว้แต่ยังไม่ใช่รับไต่สวน
อ๋อ ยังไม่มีการตั้งเลขใช่ไหม
มันคนละอันกัน รับเรื่องเข้าสารระบบ
อืม
แต่ยังไม่ใช่ว่ารับไต่สวน คือคำว่ารับไต่สวนเนี่ยมันเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งเลย
ค่ะ
นั่นแสดงว่าเรื่องนี้มีมูลหลักฐานเพียงพอ
อืม
ไต่สวนแล้วพอไต่สวนปุ๊บก็ต้องแจ้งให้ผู้ถูกไต่สวน
ค่ะ
นะตอนนี้ยังไม่ถึง ในเอกสารข่าวที่ปปช.ออกมาฮะปปช.ขอชี้แจงกรณีที่มีสื่อนำเสนอว่าปปช.มีมติเจ็ดต่อศูนย์ อ๋อมีสื่อไปรายงานว่ามีมติเจ็ดต่อศูนย์ด้วยนะ
อืม
รับเรื่องนะรับดำเนินการไต่สวนแล้วสำนักงานปปช.ขอเรียนชี้แจงในกรณีนี้ หลังจากสมาชิกวุฒิสภามายื่นเรื่องร้องเรียน ให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่มิชอบหนึ่งห้าเจ็ด
ค่ะ
กรณีรับคดีหัวเลือกสวเป็นคดีพิเศษในความผิดฐานฟอกเงินเมื่อ สิบสอง มีนาคม หกแปด แล้วนั้น สำนักงานปปช.ได้เสนอ ให้คณะกรรมการปปช.รับทราบ ถึงการมายื่นเรื่องร้องเรียนดังกล่าว ส่วนการดำเนินการต่อไปนั้น หน่วยงานภายในของสำนักงานปปช.ที่รับผิดชอบจะดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้นไปตามรูปคดี ว่าจะมีการกระทำความผิดตามที่มีการกล่าวหาหรือไม่ และขอยืนยันว่าคณะกรรมการปปช.ยังมิได้มีมติ ดำเนินการไต่สวนเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใด นะเพราะฉะนั้นปปช.ชี้แจง ก็ตามนี้ก็คือยังไม่ได้มีการ รับไต่สวน
ค่ะ
แต่ว่ารับทราบว่ารับเรื่องเอาไว้แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ไปตรวจสอบหลักฐานดูข้อมูลดูอะไรต่อมีอะไร แล้วปปช.ต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่า รับไต่สวนหรือไม่
ค่ะ
นะอันนี้เป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง